ที่ใหม่แล้วเธอไม่เจอคนแบบนี้ เขาก็เลยเล่าให้วันฟัง แล้ววันก็มาพูดกับสามีวันเหมือนกัน สามีวันก็บอกว่าตัวเขาเองและหัวหน้าวันแก่แก่มากแล้ว เขามีประสบการณ์การทำงานมาหลายที่ แล้วไอ้ปัญหาที่วันพูดอยู่เนี่ย ไปตรงไหนก็เจอนะคะ พอวันพูดกับเพื่อนวันที่วันสนิท เพื่อนวันก็บอกว่าฉันก็เจอเธอ คนนู้นก็เจอ คนนี้ก็เจอ คนนั้นก็เจอ แล้วถามว่าปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันนี้เรารับมือไหวไหม สบายค่ะ วันรับมือได้สบายมาก แล้วไอ้ปัญหาใหม่ที่เราจะไปเจอล่ะ ไม่รู้อะเรายังไม่เคยเจออะเพราะฉะนั้นวันเลยตัดสินใจว่าไม่เอาอะวันไม่อยากดีไม่อยากเด่นไม่อยากได้ไม่อยากอะไรแล้วนะคะ วันก็เลยรู้สึกว่า เออทำทำไปเถอะ เราก็ทำงานแค่หวังสะสมเงินเกษียณอายุในอนาคตแค่นั้นเอง แล้วตรงนี้มันคือพอเรารับมือได้เหมือนที่วันบอกนะคะ ว่าตอนนี้หลายๆคนนะจะเรียกวันว่าเป็นมาเฟียของที่ทำงาน เพราะว่าวันทำงานมานานแล้ว น้องๆส่วนใหญ่ที่เขาตามหลังมาเขาก็จะฟังเราอะค่ะ เหมือนเราสั่งได้ เราไม่ชอบตรงไหนเราพูดได้เลย เขาก็เลยพูดกันเล่นๆว่าเนี่ยมาเฟีย พวกเนี้ยมาเฟีย เหมือนเมื่อคืนนะคะ วันไปกินเลี้ยง วันขอเล่าติดท้ายก่อนที่วันจะจบคลิปนะคะ เราก็จะไปจับกลุ่มนั่งกัน 4 คนคนไทยค่ะ หัวหน้าใหญ่เขาก็เดินมาพูดกับวัน วันเป็นคนไปถึงงานเลี้ยงเป็นคนแรก เขาก็เลยบอกว่าวัน ห้ามจับกลุ่มนั่งแต่คนไทยนะ ต้องกระจายกันนั่งนะ เธออย่ามาจับกลุ่มเป็นแก๊งมาเฟียไม่ได้นะ ผลสุดท้ายเราก็มานั่งอยู่ด้วยกันนะทุกคน เวลาเรากินเวลาเราคุยนะคะ เราก็อยากคุยกับคนที่สนิทกับเรา มันก็จะสนุกใช่ไหม จริงๆมันก็ไปนั่งกับคนอื่นได้นะ แต่ผลสุดท้ายน่ะมันจับพลัดจับถูให้เราคนไทย4คนมานั่งอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็เลยเวลาเขาเล่นเกมอะไรสักอย่างนะคะ เขาก็เลยบอกว่ามาเฟียประเทศไทยอ่ะช่วยตอบหน่อย <laughs> เขาจะเรียกเราว่าแก๊งมาเฟีย คือเสียงเราจะดังกว่าคนอื่น เพราะว่าเราอยู่มานานแล้วอะทุกคน มันเลยทำให้เราอะ ได้รับการยอมรับอะค่ะ เพราะว่าเราพิสูจน์ตัวเองมานานแล้ว จากการทำงานที่นี่ เขาจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไง เขาจะรู้ว่าพูดอะไรกับเราได้บ้างไม่ได้บ้าง เขาจะรู้ว่าเขาจะควรจะเกรงใจเราเรื่องไหนบ้าง มันก็เลยกลายเป็นการอยู่ที่สบายอะค่ะทุกคน เราไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม มันก็เลย อยู่ตรงนี้แหละ สามีก็เลือกให้เราแล้วว่าตรงนี้ดีแล้ว หัวหน้าเราก็รู้จักเราแล้วว่าพูดอะไรกับเราได้ พูดอะไรกับเราไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็น วันไม่อยากเอาชีวิตตัวเองออกไปเสี่ยงให้มันเจออะไรอีกที่เราไม่อยากเจออะค่ะทุกคน วันเรียกว่าวันอยู่ในจุดที่สบายตัวแล้ว ไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ ก็เลยอยู่ตรงนี้ต่อแบบไม่ขวนขวายไม่หาความรู้ใส่ตัวเอง ซึ่งถามว่าดีไหม ขอบอกเมียฝรั่งใหม่ๆนะคะว่าอย่าทำเหมือนวันนะทุกคน ถามว่าวันหนึ่งที่วันไม่มีสามีแล้ววันไม่มีหัวหน้าวัน วันเอาตัวรอดไหม เอาตัวไม่รอดนะคะ ฉันกลับเมืองไทยแน่นอน ถ้าวันไม่มีสามีวันนะคะ ที่เขาช่วยเราทุกอย่างโดยที่เราแบบไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองเลยอะทุกคน วันอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริง วันสามารถบอกเมียฝรั่งคนใหม่ๆว่า ขึ้นมาแล้วเธอต้องเรียนนะเธอ เธอต้องหาความรู้ใส่ตัวนะเธอ แล้วตัววันเองมีอะไรไหม ไม่มีเธอ ฉันไม่มีเลย มันดีตรงที่เรามั่นใจในสามีว่าเขาจะไม่ทิ้งเรานะคะ แต่ถามว่าวันหนึ่งมันจะมีวันที่เราจากเขา เขาจากเราไหม มันก็มีทุกคน วันมั่นใจในตัวเองอย่างเดียวว่า ถ้าถึงเวลาฉุกเฉินที่เราต้องช่วยตัวเอง วันก็เป็นคนหนึ่งที่วันช่วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นวันก็เลยไม่ค่อยกระตือรือร้นในการหาความรู้ใส่ตัวเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นข้อเสียนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คนเราอ่ะมันไม่ได้มีคนดี 100% คนแย่ 100% หรอกค่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเอามุมไหนมาแสดงให้คนอื่นเห็นเท่านั้นเองนะคะ ก็พูดอีกแล้วนะเรื่องนี้นะก็ต้องขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยเด้อ ขออนุญาตอ่านข้อความนะคะพี่สายพินสวัสดีค่ะ อย่าลบอย่าลบอย่าไปสนใจเลยคนแบบนั้นใช่ไหมพี่จรัสศรีเมื่อเช้าวันกำลังตัดสินใจอยู่ว่าวันจะลบคลิปทิ้งไหมนะคะ จากการพูดเรื่องตั๋วเครื่องบินราคาแสนในระยะเวลาสั้นๆ วันขออนุญาตเปิดเสียงให้ทุกคนฟังได้ไหม 20 ล้านดวงใจที่ยังอยู่กับวันตรงนี้นะคะ วันขออนุญาตเปิดเสียงให้ฟังนะคะ มันมาจากคลิป 2 คลิปนะคะ คลิปแรก